ได้
เชิญแวะมากินลูกนิมิตน้ำใสของเรา
ลูกนิมิตของกู
ของเขา
ไอ้สัตว์ขายลูกชิ้นหมดเอาลูกนิมิตกูไปลวกเหรอ
เอาละครับถ้าอย่างนั้นเราไม่ขายก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะครับ
มาด้านนี้กันดีกว่า
ขอเชิญชมมวยคู่พิเศษนะครับ
มาด้านนี้นะครับพี่น้องทุกท่านที่จะเป็นรายการพิเศษ
ระหว่างฝ่ายน้ำเงินหลับสนิทสิทธิ์หามลงนะครับ
ท่านที่จะมาหามหลวงพ่อออกนอกโบสถ์นี่เราห้ามเด็ดขาดหลวงพ่อท่านเดินได้นะครับไม่ต้องนะฮะวัดของเราเนี่ยท่านจะ
กับฝ่ายแดงนะครับชัยน้อยสิทธิ์บ่อไร่นะครับ
เชิญ ท่านที่มาจากไร่ใหม่ๆก็มาทำบุญกันก่อนนะอย่าเพิ่งกลับไปนอนเดี๋ยวจะขี้เกียจตื่น
น้ำเงินจากอีสานแดงจากใต้
เหนือใต้อีสานเราก็ทำบุญกันได้เราคนไทยศาสนาพุทธมาทำบุญกันนะฮะ
ยกที่หนึ่งเสียงระฆังดังแป้ง
เชิญนะครับ ลูกนิมิตหล่นเป้ง
จะ
หลวงพ่อหยิบลูกนิมิตขึ้นมาตั้งใหม่ท่านที่จะปิดก็รีบปิดกันซะนะฮะ
ทั้งคู่วนไปรอบๆเวที
หลวงพ่อวนไปรอบโบสถ์อีกแล้วนะฮะท่านที่ต้องการจะปิดก็รีบปิดกันได้
แดงยับซ้าย
หลวงพ่อแยบขวา โอ้ย
โอ้
มาทำบุญกันด้านนี้ดีกว่านะญาติโยมทุกท่านมวยมวยกรุณาหันลำโพงออกไปทางกองบารมีพิธีหน่อยครับคนกำลังจะทำบุญ
น้ำเงิน น้ำเงินทีบอกแดงอีกแล้ว
ในหลวงถีบอกหลวงพ่อท่านที่จะมาทำบุญก็มาด้านนี้นะฮะพี่น้องอย่าไปสนใจนะฮะ มาทำบุญปิดทอง
แดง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 ยับซ้าย
หลวงพ่อมาด้านนี้นะฮะท่านที่ต้องการ
แดงยับขวาน้ำเงินเตะก้านคอ
หลวงพ่อเตะช่อฟ้าหักแล้วไอ้สัตว์
ทำไมเรา